الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ Allah นะครับ สำหรับ <coughs> เนียมัตอันยิ่งใหญ่นะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่สามารถที่เราจะ คิดคำนวณแล้วก็ ไม่สามารถที่เราจะขอบคุณ พระองค์ได้อันเนื่องมาจาก มันมีจำนวนมากนะครับที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรานั้นบุญคุณต่างๆมีจำนวนมากมาย ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องพยายามใช้ทุ่มเทและใช้ความสามารถของเรามากให้มากที่สุดที่เราจะขอบคุณต่อพระองค์นะครับซึ่งพระองค์ทรงทราบดีว่าใครมีจิตใจที่จะต้องการขอบคุณต่อพระองค์มากแค่ไหนนั้นนะครับอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ถึงหัวใจของแต่ละบุคคลนะครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อย่างมากนะครับที่อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานอัลกุรอานให้กับเราเพื่อที่ว่าจะเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตของเรานะครับซึ่งอัลกุรอานบอกเราทั้งหมดเลยนะครับว่า ก่อนที่เราจะเกิดเนี่ยเป็นยังไง หลังจากที่ท่านนบีอาดัมเกิดมาแล้วเป็นยังไง และหลังจากท่านนบีอาดัมแล้วมีนบีท่านต่างๆเนี่ย มีสภาพเป็นอย่างไรบ้างอัลลอฮ์ทรงบอกกับเราเล่าให้เราฟังในอัลกุรอานทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ บอกว่าวิธีการที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้เป็นสุขนั้นน่ะจะต้องดำเนินตามวิธีการอย่างไรในการปฏิบัติต่อกันนะครับซึ่งอิสลามนั้นถือว่าเป็นหลักการที่สูงส่งและก็ละเอียดอ่อนแล้วก็ดีเลิศมากนะครับในการที่ว่าเราจะได้ ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็มีความเป็นพี่น้องกันนะครับมุสลิมจะเป็นพี่น้องกันในเมื่อเรานั้นเราเอาหลักการอิสลามมาใช้และมุสลิมจะเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีเลิศที่ว่าจะเป็นแบบอย่างให้กับศาสนิกอื่นที่เขาไม่มีศาสนาเขาไม่มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แล้วก็ไม่ได้เชื่อในศรัทธาในวันสิ้นโลกนะครับในโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้น นี่คืออะไร เป็นเนี่ยมันอีกอย่างหนึ่งก็คืออัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นเราสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องมาให้ความสำคัญกับอัลกุรอานแล้วก็ พยายามศึกษาว่าอัลลอฮ์นั้นบอกอะไรกับเราเพื่อเราจะได้ไม่พลาดในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ ซึ่ง อุลามะใหญ่นะครับที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นอุลามะเป็นนักปราชญ์ของประเทศอินเดียเขากล่าวว่าซึ่งชื่อว่าอบูลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวีนะครับเขาบอกว่า มีอยู่หนังสือเล่มหนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นชื่อว่า เหตุใดนะครับโลกสูญเสียอะไรบ้างในการที่มุสลิมนั้นตกต่ำนะครับตกต่ำก็คืออะไรก็คือไม่เอาหลักการอิสลามมาใช้นั่นเองเพราะฉะนั้นเขาบอกไว้อยู่ ประโยคหนึ่งว่ามุสลิมนะครับ รู้สึกว่ามีความนิ่งนอนใจรู้สึกว่าสบายสงบสุขใจกับโลกดุนยาเนี่ยมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกวิตกกังวลอะไรเลยกับสภาพเสื่อมโทรมที่เป็นอยู่ในสังคมเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่ามันต้องวิตกกังวลอะไร และสิ่งที่เขาพยายามทุ่มเทแล้วก็สามารถที่จะขวนขวายแล้วก็พร้อมที่จะอะไรที่จะทุ่มเทให้มากที่สุดก็คือเรื่องอะไรเรื่องกิน เขาบอกว่าอะไรมาซาอิลอัลอัก เรื่องเกี่ยวกับเรื่องกินเนี่ย พร้อมเลยที่จะเสียสละพร้อมเลยที่จะนั่งรถไปเป็นกิโลเป็นสิบสิบกิโลเป็นร้อยกิโลเนี่ยเพื่อไปรับประทานอาหารที่ในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าตรงนั้นมีอาหารอร่อยตรงนี้มีอะไรอร่อยมีอะไรดีๆไปได้หมดเลยพร้อมที่จะไป แต่ไม่พร้อมที่จะเอารถที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเขาเพื่อทดสอบเขาเนี่ย ขับมาเพื่อมาที่มัสยิดเพื่อที่จะกราบขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในบ้านอันทรงเกียรติของพระองค์ เพราะฉะนั้นนี่คือที่ท่านอบูฮัสซันพูดนั้นน่ะมันถูกแล้วเพราะท่านนั้นเป็นนักปราชญ์ที่คิดถึงอุมมะห์คิดถึงประชาชาติว่ามีความ มีปัญหาอะไร มันต้นตอของปัญหามันอยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์มาแล้วแล้วก็เขียนมาโดยย่อๆนี่คือสิ่งที่ย่อๆซึ่งรายละเอียดมันมีอยู่ในหนังสือนะครับเพราะนั้นก็สมควรอย่างยิ่งนะครับที่ว่าเรานั้นจะต้องใคร่ครวญนะครับ แล้วก็อิหม่ามก็พูดไปเมื่อวานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเราจะต้องใคร่ครวญว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรเพราะว่ามัน เป็นการกระทำที่ น่าเป็นห่วงมากนะครับ น่ากลัวสำหรับตัวเราเองเนี่ยนะครับน่ากลัว ว่าเราเนี่ยจะตกไปเป็นเหยื่อของสังคมเหยื่อของฟิตนะห์ต่างๆที่มันหลอกลวงทุกคน หลอกลวงไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้หรือว่าเป็นอาจารย์หรือเป็นอะไรกันก็แล้วแต่ชัยฏอนสามารถเล่นงานแล้วก็ อยู่เพื่อที่ว่าจะ หลอกล่อเขาหลอกลวงเขาได้นะครับ ยุแย่เขาได้ทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะนั้นก็ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยกลัวอยู่แล้วว่าถ้าเราพลาดไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้อาคีเราะห์ของเราเนี่ยสูญเสีย ขาดทุนแล้วก็ไม่สามารถที่หวนกลับมาแก้ตัวได้อีกแล้วเพราะฉะนั้น และในขณะที่เราเนี่ยเกรงกลัวตัวเราเองว่าจะถูกอะไรถูกสังคม ฟิตนะห์หลอกล่อแล้ว ยังเป็นห่วงสภาพของพี่น้องมุสลิมของคนที่อยู่ในการดูแลของเราและก็ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยเมื่อเห็นสภาพแล้วก็น่าเป็นห่วงอีกเช่นเดียวกันครับเพราะอะไรเพราะว่า เมื่อดูแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับที่ท่านอับดุลฮัสซันได้พูดเหมือนเปรียบเลยนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะลุกขึ้นมา ในเวลา หมายถึงว่าทิ้งการนอนได้ เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งอะไร ธุรกิจ แต่ไม่สามารถที่จะทิ้งการนอนเพื่อที่จะมาที่มัสยิดได้ อันนี้นะครับเราสามารถใช้จิตใจที่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ได้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยากได้อาคิเราะห์แล้วก็อัลลอฮ์ก็บอกแล้วว่า ชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยไม่ใช่อื่นใดนอกจากอิลลามะตาอุลกุรูรในซูเราะห์อัลฮะดีษถ้าจำไม่ผิดนะครับที่อัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยะละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุมบัยนะกุมวะตะกาซุรุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาดนะครับกะมาซะลีฆอยซินอะญะบัลกุฟฟารนะบาตุฮูซุมมะยะฮีจุฟะตะราฮุมุสฟัรรันซุมมะยะกูนุฮุตามะวะฟิลอาคิเราะติอาซาบุนชะดีดุนวะมัฆฟิเราะตุนมินัลลอฮิวะริฎวานวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร อัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจนแล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยบอกเตือนเราเนี่ยมากมายมากนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงที่พระองค์ทรงเป็นห่วงเราเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ให้ความสนใจเราก็ไม่สนใจกุรอานว่าอัลลอฮ์เตือนอะไรเราและ อัลลอฮ์บอกในอายะห์กุรอานตอนท้ายของซูเราะห์ อายะห์นี้นะครับว่าอะไรวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูรและชีวิตนี้ไม่ใช่อื่นใดยกเว้นอะไรการละเล่นและบันเทิงยกเว้นมะตาอุลกุรูร ปัจจัยที่อะไรหลอกลวงนะครับปัจจัยที่มันหลอกลวงเพราะฉะนั้นก็ นะครับเหตุใดที่อัลลอฮ์ทรงบอกว่าปัจจัยที่หลอกลวง เพราะอะไรเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีสติปัญญาเนี่ยนะครับ แล้วอัลลอฮ์บอกท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าจะต้องเกิดขึ้นมาใหม่ในโลกอาคิเราะห์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นชีวิตเหมือนกับการเดินทางเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นชีวิตของการเดินทางถ้าเราเป็นคนที่เดินทางในโลกดุนยาเนี่ย เป้าหมายของเราสมมุติว่าอยู่ที่พัทยาที่ผมเคยได้บอกไปแล้วว่า ได้ยกตัวอย่างไปแล้วถ้าเป้าหมายของเราอยู่ที่พัทยาเนี่ย เราจะต้องคิดเลยว่าเมื่อไปถึงที่นั่นที่พัทยาเนี่ยเราจะไปอยู่อย่างไรเราจะใช้อะไรบ้างเราต้องมีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมจากตรงนี้ไป แต่นี่เราเนี่ย คนมุสลิมเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้นึกถึงอาคิเราะห์นึกถึงว่าโลกดุนยาเนี่ยทำยังไงซึ่งชีวิตคนเราเนี่ยเราต้องดูให้รอดให้สุดให้สุดหมายถึงว่าจากดุนยาเนี่ยจากท้องแม่เราเนี่ยแล้วก็ออกมาเนี่ยแล้วก็อยู่ในดุนยาแล้วก็ตายไปอยู่ในกูโบสนะครับและเราก็จะมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือชีวิตของเราแต่ทำไมเราคิดเฉพาะชีวิตในดุนยาเราจึงไม่คิดเฉพาะในอาคิเราะห์ด้วยนะครับอันนี้แสดงว่าเราเนี่ยคิดผิดเราคิดผิดมากเลยแล้วเราก็พยายามที่จะทุ่มเทเพื่อโลกดุนยาเนี่ยซึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไร แท้จริง สินค้าของอัลลอฮ์นั้นมีราคาแพงแท้จริงสินค้าของอัลลอฮ์นั้นก็คือสวนสวรรค์นะครับเพราะนั้น ที่อัลลอฮ์ขายเราเนี่ยครับขายอะไรขายสวรรค์ให้กับเราเนี่ยเพราะนั้น เราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเราต้องแสดง ให้อัลลอฮ์เห็นว่า เราเนี่ยอยากได้สวรรค์แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ สมควรอย่างยิ่งที่ว่าในเมื่อแพงเนี่ยเราต้องทุ่มเทให้มากเพื่อที่จะให้ได้สวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยแต่นี่ที่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมเราก็คืออะไร การทุ่มเทเนี่ยเพื่อโลกดุนยาซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกไว้อีกเช่นเดียวกันว่า อินฮาอุลาอิยุฮิบบูนัลอาจิละ นะครับ คนเหล่านี้นะแท้จริงคนเหล่านี้เขาชอบสิ่งที่กระทันหันทันด่วนหมายถึงว่าเอาโลกดุนยาเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งโลกดุนยา วายาซารูนัลอาคิเราะห์และเขานั้นละทิ้งโลกอาคิเราะห์ แล้วก็อีกหลายๆอายะห์เลยที่อัลลอฮ์บอกนะครับเกี่ยวกับว่ามนุษย์เราเนี่ยชอบ ในปัจจุบันนะครับโดยที่ไม่ละทิ้งสิ่งที่อยู่ที่จะมาที่หลังแล้วก็มันดีกว่าเพราะฉะนั้นในเมื่อชีวิตเราเนี่ยนะครับเป็นชีวิตที่สั้นนะครับแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แต่เราทุ่มเทให้กับมันมากเลยนะครับเพื่อที่ให้ได้โลกดุนยาอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ย แต่โลกอาคิเราะห์นั้นมันยาวนานมากแล้วก็มันมีสิ่งที่ดีเหมือนกับที่ซูเราะห์อัลฮะดีษเมื่อกี้บอกนะครับว่าในสวรรค์เนี่ยนะครับในโลกอาคิเราะห์วะฟิลอาคิเราะติอาซาบุนชะดีดและในโลกอาคิเราะห์นั้นแหละมันมีการลงโทษที่ชะดีดรุนแรงนะครับ วะฟิลอาคิเราะติอาซาบุนชะดีดวะมัฆฟิเราะตุมินัลลอฮิวะริฎวานและเป็นมีอะไรมีการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และความพึงพอใจจากพระองค์นะครับเพราะนั้น เราเนี่ยจะต้องคิดว่าโลกดุนยาเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับให้มากๆและเมื่อเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆในโลกอาคิเราะห์นั้นน่ะเราก็จะได้รับความพึงพอใจและการอภัยโทษจากพระองค์นะครับเพราะนั้น ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับมีอยู่อายะห์หนึ่งนะครับซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่185นะครับซึ่งอัลลอฮ์กล่าวไว้ว่า อาวะลัมยันซุรูฟีมะลากูติสสมาวาติวัลอัรฎ วะมาคอละกัลลอฮุมินชัยอินวะอันอาซาอัยยะกูนะกอดิกตะรบะอาญาลุฮุมฟะบิอัยหะดีซิมบะดะฮูยุมินูนซึ่งมีความหมายว่า พวกเขามนุษย์เนี่ยนะครับแต่ในอายะกุรอานในอายะห์เนี่ยบอกเกี่ยวกับเรื่องคนกาเฟรนะครับว่า คนกาเฟรเนี่ยพวกเขาไม่ได้ดูหรือว่าอาณาจักรของอัลลอฮ์ในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้างมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างทั้งหมดเลยเนี่ยที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ย มันเป็นอย่างไรมันยิ่งใหญ่อย่างไร ซึ่งอันนี้นะครับ มันมีอายะกุรอานที่แอบแฝงซึ่งความหมายต่างๆนะครับ เขาบอกว่าแล้วก็บางทีวะอันอาซาอายะกูนะกอดิกตะรบะอาจาลุฮุมบางทีเนี่ย ชีวิตของเขาเนี่ยความตายของพวกเขาเนี่ยมันอาจจะใกล้เข้ามาแล้วก็ได้ถ้าใกล้เข้ามาแล้วแล้วถ้าเขาตายในสภาพที่เป็นกาเฟรเนี่ย สิ่งอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือการลงโทษของอัลเลาะห์รออยู่นะครับ ฟาบิอัยฮะดีซินบะดะฮูยุมินูนและจะมีคำพูดใดๆเล่าหลังจากอัลกุรอานอีกเนี่ยจะรออัลกุรอานอื่นอีกเหรอหลังจากอัลกุรอานนี้ที่พวกเขานั้นจะศรัทธานะครับเพราะนั้นนี่คือการท้าทายซึ่งในอายะกุรอานอายะนี้นะครับ ในหลักการอัลกุรอานในหลักการมีอยู่ว่า อัลอิบเราะห์ บิอุมูมิลลัฟซ์ลาบิคุซูซิสซะบับหมายถึงว่าบทเรียนที่ได้เนี่ยมันจะครอบคลุมความอัลกุรอานอายะห์เนี่ยจะครอบคลุมทุกอย่างเลยอย่าไปดูเฉพาะเรื่อง สาเหตุของการประทานเพราะบางคนเนี่ยเป็นนักวิชาการเลิศหมายถึงว่า เวลาจะศึกษาอะไรเนี่ยจะรู้ให้ละเอียด แต่พอรู้ละเอียดแล้วเนี่ยไม่ได้เอามาปฏิบัติอันนี้ก็แปลกอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ในอายะกุรอานอายะเนี่ยบอกถึงคนกาเฟรว่าทำไมไม่ดู ซึ่งคนกาเฟรสมัยนั้นน่ะเขาก็ดูสันชั้นฟ้าดูอะไรได้แค่เท่านั้นเท่านั้นเอง แต่อายะกุรอานอายะเนี่ยยังเป็นบทเรียนให้กับมุสลิมในยุคปัจจุบันว่าในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยคนสมัยก่อนไม่รู้หรอกว่าในท้องเนี่ย การปฏิสนธิเป็นยังไงแล้วก็การสร้างมนุษย์เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็คนยุคนี้รู้ถึง ละเอียดอ่อนมากแล้วก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ดวงดาวอันดาริสหรืออะไรเนี่ยนะครับที่ว่าห่างไกลจากโลกนี้เป็นอะไรเป็น100 ปีแสงน่ะ แล้วก็ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นประมาณ15 เท่าเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับเป็นความยิ่งใหญ่ที่ถ้าเราคิดแล้วเนี่ยเรามองให้ไปลึกมองไปนอกโลกบ้างว่าความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์มีแค่ไหนและคนในสมัยปัจจุบันเนี่ยรู้ละเอียด แต่ความรู้เหล่านี้ทำไมไม่ทำให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ นี่คือปัญหา นี่คือคำถามนี่คือ เครื่องหมายคำถามที่เราจะต้องถามตัวเราเองว่าเอ๊ะทำไมเรารู้ว่าความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ยังไงในการสร้างเราเนี่ย ประสาทอะไรต่างๆระบบจักรวาลระบบของร่างกายเนี่ยมันละเอียดอ่อนซับซ้อนมาก ทุกอย่างเลยเป็นโรงงานใหญ่ๆที่ละเอียดอ่อน แต่เรารู้แล้วเนี่ย ทำไมเราไม่กลัว ทำไมเราไม่กลัวอัลลอฮ์นะครับแล้วทำไมเราจึงได้เอาความยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เราสร้างมาเนี่ยแล้วก็ชีวิตเราเนี่ยแค่ประเดี๋ยวเดียวนะครับ ที่เราบอกว่าแค่เพียงช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเท่านั้นเองครับแต่ว่าเราก็อะไรทุ่มเทเต็มที่เลยเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับทำไมเราจึง เอาสามารถที่จะเอาสวรรค์ที่รอเราอยู่ให้เราเนี่ยเราจึงทุ่มเทเราไม่สนใจนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสภาพของมุสลิมเนี่ยนะครับน่ากลัวมากที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อดุนยาพร้อมทุกอย่าง ถ้าเราดูนะครับพี่น้อง เราเนี่ยเหมือนกับที่อัลลอฮ์บอกว่ามาตาอุลกุรูดก็คืออะไร เราเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องที่มาตาอุลกุรูดจริงๆก็คือว่าอะไรรถเนี่ยสมมุติว่ารถเนี่ยนะครับรถนี่เป้าหมายคืออะไรนำเราจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง นี่คืออะไรนี่คืออะไรในภาษาอาหรับที่เขาบอกว่าอะไร ยูอัดดิลกอรอดหมายถึงว่าการที่เราจะไปจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนั่นคืออะไรเป้าหมายของรถ ถ้าเผื่อว่าเราใช้รถสามล้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย สามารถทำให้เราจากไปจากที่หนึ่งไปถึงที่หนึ่งนั้นได้เนี่ยนั่นคือเป้าหมายแล้ว แต่เราเนี่ยไปยุ่งสภาพสเปคนู่นนี่นั่นจนกระทั่งว่าสิ่งต่างๆที่มันเกินมาเนี่ยเกินเป้าหมายเนี่ยมันทำให้หลอกลวงเราให้เราไม่มีเวลาอ่านอัลกุรอานให้เราไม่มีเวลาที่จะเตรียมเพื่อจะไปหาอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์นะครับการกินก็เหมือนกันกินยังไงก็ท่านนบีทำให้เราเป็นแบบอย่างแล้วว่าท่านกินอินทผลัมและก็น้ำอยู่ได้เป็นหลายๆวันด้วยน้ำและอินทผลัมนะครับแต่เราเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องกินเนี่ยมากเหมือนกับที่ท่านอบูฮัสซันพูดเลย เราอยากจะกินนู่นกินนี่กินอาหารเสริมกินวิตามินกินนู่นกินนี่ ให้ความสำคัญกับเรือนร่าง แต่เราไม่ให้ความสำคัญกับจิตใจ กับความขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราอ่อนมากเราไม่ได้ให้ความสำคัญในการที่เราจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์แล้วก็ ทำให้จิตใจเรานะมีความอีหม่านมีความตักวานะครับเพราะนั้นขอให้เรานะครับพี่น้องเตาบ้าตัวนะครับที่เราหลงผิดไปแล้วที่เราทุ่มเทเพื่อโลกดุนยามากเกินไปเนี่ยนั่นคือความหลงผิดของเราที่เราจะต้องมีจุดยืนใหม่ว่าฉันจะต้องทุ่มเทให้กับอาคีเราะห์เหมือนกับหรือว่ามากกว่าที่ฉันทุ่มเทให้กับโลกดุนยาเสียอีกไม่เช่นนั้นแล้ว ชีวิตเรานั้นจะเป็นชีวิตที่น่าเสียใจนะครับที่เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เรานั้น อัลลอฮ์บอกว่ามาฆอรกะบิร็อบบิกัลกะรีมโอ้มนุษย์เอ๋ยสิ่งใดแล้วที่ทำให้เจ้านั้นหลงลืมอัลลอฮ์หลอกลวงเจ้าไม่ให้ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ทรงสงสารเรานะครับเอ็นดูเราไม่อยากจะให้เรานั้นไปอยู่ในไฟนรกของพระองค์ที่เตรียมไว้สำหรับผู้ที่ว่า ปฏิเสธอัลลอฮ์แล้วก็ฝ่าฝืนแล้วก็ซอเลมอาธรรมก็คือเราเนี่ยมุสลิมน่ะก็สามารถเป็นผู้ที่อาธรรมได้เพราะอะไรเราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์เท่าที่อัลลอฮ์ให้กับเราเราไม่ทุ่มเทที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับเท่ากับที่เราทุ่มเทเพื่อโลกดุนยาครับเพราะนี่คือความอาธรรมที่เราที่เกิดขึ้นจากเราครับเพราะฉะนั้นขออัลลอฮ์ทรงโปรดนะครับฮิดายะห์เราขอให้เรานั้นมีความรู้ที่เป็นประโยชน์ความรู้ที่มีอยู่น่ะมันเป็นประโยชน์แต่ว่าในเมื่อเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นวิกฤตนั้นไม่ได้อยู่ที่ความรู้แต่วิกฤตนั้นอยู่ที่มารยาทนะครับมีความรู้แต่ไม่มีมารยาทมีความรู้แต่ไม่เอาความรู้มาปฏิบัตินี่คือวิกฤตที่ทำให้มุสลิมนั้นตกต่ำนะครับดังนั้นขอเราทรงโปรดประทาน ฮิดายะห์ให้เรานั้นมีความ มั่นคงในอีหม่านนะครับแล้วก็ตายไปในสภาพที่อัลลอฮ์ทรงพึงพอใจอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม